เอาน้องต้นมาส่งเด้อ พาน้องมาแน่ น้องหลงทางนะ
สวัสดีครับพี่น้องครับ ตอนนี้ช่างโรจน์กะมานำหาหลานชายครับ หายตัวไปตั้งแต่เมื่อวานนี้ 5 โมงแลง เท่าเดี๋ยวนี้ยังบ่เห็นครับ ก็มีแต่พี่แต่น้องครับ ซอยกันมานำหา
แม่ก็มาเลย ไปลูกไปกลับ กลับบ้านนะลูก
มีคนเดียวนี่บ่
คนเดียวนี่แหละ ไปน้องต้น โพดหน้าพ่อใหญ่หนูกับโพดเดียว พ่อประกันมานี่ก็
เมียรออยู่บ้านลูกไป
อ๋อ
อ่ะลูกมากลับเมือนะเนาะป๋า
ก็ใส่ส่งหยังน่ะ
ใส่ส่งขายาวแบบ
สีดำ
สีกากี
อ๋อ
สีแบบออกดำแต่บ่แม่นดำฮะ
เออ เสื้อ
เสื้อสีอัน
นั่นแม่น
คือ
เพิ่นบอกเลย
บ่
เออ นี่เปิดคลิป
ใครว่า
พ่อใหญ่แล้วบอก
บ่
ใส่ส่งสีดำอันนั้นเนาะ ผู้ชายนั่นหมู่มาฮับ
เออ
ฮับแล้วเขามาแล้วหมู่หั่น เอาหมอไปหั่น ตกไก่ที่แหละ ไก่นี่แบบใด
เออ
ไก่นี่ไก่มีชีวิตอยู่อยู่บ่ซั่นดอก มี
เออ
อุ้มเขาบังไว้อยู่ แต่ว่าผู้หนึ่งสองคนอยู่ข้างหั่น ผู้หนึ่งหั่นตายอยู่เลาะข้างหน้าเจ้าของ
มา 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 มา
ผู้จ้อยมันเจ็บหัว
การบ่ การบ่ การก็ไปตามทางของการเด้อ ต้นก็กลับเฮือนเฮาลูกไป แม่พาไปเฮ็ดบุญเฮ็ดศีลเฮ็ดทานตามทางของเฮา สวนเฮาก็ใหญ่มาลูกมา แม่ก็
ได้มาได้เปิดแล้ว บัดนี้เพิ่นเลยว่าหั่น หมอสิย่างออกมาดอก 3 โมงบ่เกิน
ไปกลับบ้าน
ว่าให้ผู้หญิงเด้อ ให้แม่หั่นล่ะไปเอิ้น ระวังสิ มีปัญหาหยังก็ออกมาได้อปะล่ะเอ้ย
อยู่ไหนก็กลับบ้านนะน้องต้น แม่ไม่มีเพื่อนอยู่บ้านได้มา
มันได้ของเขามาอยู่เลาะหน้าหั่นล่ะ แต่ว่าเป็นของไร้สาระดอก หมอเพิ่นว่าจั่งซี้
เจ้าถามได้
แต่บ่รู้ว่ามันถือหยังมา
ใช่
มันได้
บัดนี้นี่ได้มาเลย อันเราสิไว้ข้างเฮือนดอก อยู่เลาะแต่หัวเฮือน ระวังจั่งซี้
อาจจะ
แต่ว่าเป็นของไร้สาระ ไม่ได้ของอันนั้นดอก
เออ
เพราะว่าอยู่หั่นก็สิมีตั้งแต่ไอ้พวกท่อ พวกของเก่ากินน้ำ
จักแล้ว อาจจะเสื่องจะซ่อนไว้
แต่ว่ามันอาจจะบ่ได้ติดใจมันเห็น แต่ว่าต้นเนี่ยจะเป็นคนที่รักสะอาดของในสวนนี่จะเก็บมาเผา ถ้าเป็นขวดก็จะเอาไปกองไว้ให้ของเก่ามาเอา เพราะในสวนเนี่ยจะไม่ให้มีขยะ
ของไร้สาระ
เออ ต้นก็เลยจะเป็นคนในแม้ทำไมถึงไม่ค่อยอยากให้แขกมาที่สวนเยอะๆ คือเขาจะมาขอดูงานเนี่ย มันกินเป๊ปซี่แล้วมันก็โยนไป กินกระทิงแดงก็โยนไป ต้นก็จะตามเก็บหั้นนะ เพราะว่าต้นเป็นคนรักความสะอาด
แม่นแม่น
มันสิเต็มวันเกิดเพิ่นแล้วนี่หั้นบ่เป็นหยังดอกเพิ่นว่าจั่งซี้ยังว่าเห็นนี่สิเห็นแบบใดปู่ให้บอกให้ไขให้เบิดให้เพิ่นเลยพาไปเว้าให้จุดธูปว่าหั้นทั้งเทียนทั้งหยังให้บะแม่ธรณีไว้ 1,500
อืม อื มอือ
อืม
ๆ ๆ
บัดนี้ได้บะได้บอกแล้วแม่ธรณีอันนั้นแล้วเอิ้นโลดจักหน่อยบ่เกิน3 โมงมันอันเดียวกันกับบ้านโพธิ์ตากเลาว่าเป็นอันเดียวกัน
อืม
อืม
แล้วบัดนี้เลขเลาก็ตกศูนย์
อืม
คันได้เบิ่งก่อนหน้านั้นก็บ่เบิ่งแล้วก็บ่ว่าคนบ่มักเบิ่งดวงก็เลยว่าจั่งซี้
ไผสิรู้จัก
อืม
อืม
ก็อยู่หั้นล่ะสิมีอยู่ดอกโพนอุ้มๆน้อยๆเพิ่นว่าหม้องรถไถ
อุ้มน้อยๆก็นี่เด้
รถไถมันมักไปตำดู๋ๆแต่ว่าตำบ่ฮอดหั้นน่ะเพิ่นว่าอยู่ในเลาะหัวนา
ตำบ่อยๆ
อืม
อยู่หัวนา
หัวหน้าเฮา
เอออยู่ในนาเรานี่แหละว่าอยู่
หัวหน้าเฮาก็ทั้งไปทั้งพี่เลยเนาะ
โต
ฟ้าทางอันนี้
ทั้งสวนยางทั้งพี่ตัว
แต่นานี่ <coughs> นาบ่ค่อยไถ เพราะว่ามันบ่เก่งเรื่องรถ มันก็สิไปไถในป่าทุเรียน
อืม
อืม
ป่าทุเรียนนี่ก็คือปรับไปทั่ว
อยู่ข้ามฟากคนละนาหั้นนะแต่ว่าทางพู้นมีบ่
ทางพุ่นก็ตายอันนั้นน้องหันนี่เด้บ้านตะพอกน้อย
ฮะ
หม้องใด
เลาะหน้าเอานกเลาะแท่งน้ำบ่
ต้นจะไม่เข้ามาไถในนาเลย จะให้จ้างบักการ
อืม
เพราะว่ามันจ้างบักกันลูกไอ้บั่น เพราะว่ามันขับรถบ่เก่งหั้นน่ะ
หมู่มารับทีแรกหั้นรับไปแล้วหมู่หั้นคืนมาแล้วเดะหมู่มาแล้ว
อืม
หมู่คนใส
แต่หมอหั้นบ่มาก็บ่ได้ถามบัดนี้หั้นนั่งอยู่นำโพนหั้นนำเพิ่นนั่นสอง
อืม
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะที่มันไปชนบ่อยๆ
คน ผู้หนึ่งหั้นตายตายแล้วผู้อยู่หัวหน้าหั้นเจ็บหัวตายมัน
อืม
อื
เจ็บหัวแล้วมันเจ็บหน้าอกมันตายหว่างไวๆหั้นคนบ้านอื่น
ม อาแม่นแม่น
อืม
พร้อม
ๆ อ๋อ
นอนตายก็คิดปั๊บโลดแหล้วเจ้าของก็
เออ
อืม
แต่
อืม
เดี๋ยวนะ
ว่าหมอหั้นเขานั่งอยู่เดี๋ยวนี้หั้นคันเห็น
ที่มันไปชนบ่อยๆ บ่ ที่มันไปชนบ่อยๆ
เอ๊ะมันแล้วก็ย่างขึ้นมาทางนั้น
แล้วสิคิดพ้อสิเห็นโลดเถาะเพราะว่าอั่นร้องเอาแม่ธรณีเพิ่นเปิดแล้วล่ะ
อืม
บ่เกินบ่าย
อืม
3หมอสิออกมาโลด
อืม
แม่เลาหั้นล่ะสิรู้เลาว่าจั่งซี้แม่ก็พามาแล้วเด้อเนาะ
อืม
อืมก็มาได้เด้ก็นี่แหละ
ก็นี่ก็โพนนาพ่อใหญ่หนูโพนก็คือโพนนี่ แต่ถ้าโพนนาที่ว่าโพนของน้าน่ะ น้าก็นึกไม่ออก
คนอ้วนๆผู้หญิงให้เดินนำหน้าไปเรียกหรือแม่
ใช่ก็ให้มาให้ปล่อยให้เอิ้นตัว
อืม
หั้นล่ะเลาว่าเอิ้นแม่หั้นล่ะเด้อเลาว่า
ไปโพนนาเราเบิ่งซะบัดนี้
บอกฮอดอันนั้นเนาะกางเกงมันเลาใส่กางเกงขายาว
มีหม้องใดแหน่โพนนา
แม่น
เสื้ออันสีออกน้ำตาลออกส้มๆน้ำตาลออก
เราบัดนี้
อาๆ
แดงนี่
ๆ ๆๆ
หมอที่ไปนี่
แม่น
อืม
เออแล้วก็เหี่ยมื้ออั่นวานนี้บัดนี้คัน
โอ้แสดงว่าเขาเจ้าก็เบิ่งถูกอยู่เด้อ
ช่ว
มันนุ่งโสร่งแขนยาว
ง 5 ทุ่มมานี่นี่มันเข้าเสื่องตั้งแต่5 ทุ่มพู้น
บ่
อืม
น้าก็ว่าเมื่อคืนนี้แม่อัน
นี่ยังบ่ทันละฮอดสองมื้อคันสองมื้อนี่อันนี้เลาว่าเพราะมันตกศูนย์น่ะนะ
ผีเสื่องกันบอกเฮายังเว้า อืม
ก็เลยเอาไปเฮ็ด
กันสองมื้อแล้ว
อืม
บัดนี้เห็นพ้อเห็นอยู่ดอกเลาว่าเห็นเพราะว่าแม่
คือไปทางเขาบ่
อืม
ธรณีเพิ่นเปิดบะไว้แล้ว1,500
อืม
อ้าว แล้วบัดทีนี้ เดี๋ยว ๆ น้าคิดก่อนเด้อ ว่ามันไปตำดู๋ ๆ นี่มัน
บ่รถไถที่ว่าเราจ้างมานั่นน่ะมันจะมีโพนดอกเลาว่า
แล้วได้ตำดู๋
อืม
ๆ บ่หั้นเดะ
มันแต่ว่ามันสิอยู่บ่ได้อยู่ในว่านาแล้วอยู่ในฟากกันเลาว่าจั่งซี้นะ นะก็เลยบ่คิดบ่ออกก็เลยโพนแล้วเราก็ไปหาตั่ว
จักอยู่ไส
จ้างเขามาตำดูๆบ่
ไปหมดโพนนั่นละ
อืม
ในมีก็ไปกัน
เออ
นั่งอยู่เดี๋ยวนี้มันนั่งหันหลังให้
ไป
ได้พ่น
ถ้ามันนอนถ้ามัน
ไปสุโพนนั่นล่ะเนาะ
อันนี้มันนั่ง มันนั่งเขาอยู่ข้างๆนี่
เดี๋ยวเด้อ ให้จ้างเขามานะ ท้องฮ้องจอกๆ เพราะกิน บ่ได้กินข้าว
มีโพนใดแน่ตะ
หลายโพนเนี่ย
หลายโพนบ่
โพนไปหลายโพน
อยู่นาเฮาหั่น
ตำดูๆก็แม่นตัวนี้กับตัวนั้น
ไปหาเขาไปเบิ่งคู่หม่องนั่นล่ะ
ถ้าเป็นโพนแล้วน่าจะเฮ็ดให้เป็นคันไถนา
จ้า
หลายสัน
ตัวนึงก็โพนนั่นแหละ โพนข้างแดนนะ มันก็ไป
บ่า
หนาวบ่ได้อันนั้นดอก คันนอนถึงยังตาย อันนี้บ่ตายระวังยังฮอดสองมื้อ
เออ
เอ้า ก็อยู่หม่องไอ้ หม่องแดนไอ้แซมนี่ อยู่หม่องกอไผ่นี่แหม
อ๋อ โพนน่ะบ่
ตำแซม
อันนั้นแล้วคันสิให้คนบวชก็บวช
ตามมาดันออกที่ทาง
เลยนะ ต้นบ่ได้ดันน่ะ
ถ้าตำโพนน่ะ
มันไปกะย่างหั่นบ่แม่นว่า
มันก็จะบ่นำกันนะ บ่ขับนำกัน
เออ รถนี่ล่ะ
เออ
เออ แต่ขับนำกันเนาะ
เออ
บ่แม่นว่าคนตำดอก หมายถึงว่ารถไถจ้างมา
เป็นรถไถรถ
ก็โพนนั่นแล้วบักตามันตำ
แล้วได้ของในนานี่ล่ะว่าซั่น ได้ของในนาบัดอัน
คือ เพราะว่ามันเป็นทางให้คุณ
ของในนา 2 ปีแล้ว แต่ว่าเขาหันนั่นเขาทำบ่ได้คิดแล้วบ่ได้ตกนะ
เออ
มันเกิดจากตกศูนย์
แม่นละโพดน่ะคือกว่า
อันนั้นก็โพดน่ะหน้าเขาต่ำลง
เออ
อยู่เดี๋ยวนี้หันหลังให้เฮาแล้วว่า
เนี่ยแม่โพดพุ่นล่ะ
เอิ้นเนาะ โพดทางพุ่นล่ะ มันเป็นทาง ไปไปไป กลับเฮือนกลับซ่านนะลูก มาแม่มาหาเลยลูก มากลับเฮือนกลับซ่าน
กลับบ้านกลับช่อง
อ๋อ
เด้อ ตีลังกา
ถ้ากล้องนี่เปรียบเสมือนต้นนะ ไอ้หน้าเว้าอย่างครับ
ว่ามีคำสิเว้า มันจั่งใดล่ะ มันลูก อันนี้ต้นเดือนลูกสาวไอ้แก้วหั้นนะ มันไห้เบิดคืนแม่พร้อม มันหลายเทื่อแล้วแม่ก็ให้อภัยอยู่ลูก จะไปอยู่หม่องใดก็ให้กลับมาเด้อ เพราะว่าในสวนเฮาน่ะ มันต้องมีผู้ชายดูแลนำ แม่เป็นแม่ญิงคนเดียวมันก็อันตรายลูก แก้วก็ถามว่ามีต้นน่ะ เขากลับไปแม่ก็ต้องอยู่คนเดียว เพราะว่าต่างๆนี่นะ ต้นเป็นคนออกไอเดียมาเลยได้ทุเรียน 700 กว่าต้นนี่ แม่ก็แค่เสริมทัพดูแลให้อะ หวังว่าลูกอาจจะมีสมบัติกินน่ะนะ เมื่อคืนนี่น้าก็ไห้เมื่อคืนนี่ บ่ได้นอนนะเมื่อคืนนี่หั่น ที่ต้นลูกสาวเนี่ยก็ โอ้ย มันน่ะนอนนั่งกอดเข่าแล้วก็ไห้อยู่หั่นนะ เจ้าของก็ที่ต้นมันพร้อม ที่ต้นเจ้าของพร้อมนะ ผิดพลาดมันก็ผิดพลาดคู่คนนั่นแหล้ว
เนี่ยต้น
แต่มันก็ต้องมาปรับปรุงและ
มัน
มันหยังอยู่นำมื้อนี้เสื่องไว้
แก้ไข
การแก้ปัญหามันไม่ใช่การหนีปัญหา
ปิดไว้ก็ให้เห็นให้อันนั้นซอยกันมา
การแก้ปัญหามันคือ
แม่น
ได้บุญอยากได้สังฆทานก็เว้ามาก็ว่าสิเฮ็ดให้
การ ชนกับปัญหา
มัน จะดีจะชั่วมันก็ลูกอะมันเป็นอย่างอื่นไปบ่ได้
อย่ามาเฮ็ดแบบนี้แม่ซั่น
ในเมื่อมันเกิดปัญหาแล้วเรา
นะ
มันย้อนกลับไปมันมานั่งทะเลาะกันไม่มีประโยชน์อะไรเพียงแต่ว่าเราต้องแก้ การที่แก้ที่ดีสุดคือการมานั่งคุยกันต้นเราไม่ต้องหนีหรอกเรากลับมามันไม่เกิดประโยชน์เชื่อพี่อะนะ
มันก็มื้อวานมันก็เฮ็ดเต็มที่นะ
ครับ
มันน่าจะตั้งใจไว้แล้ว เพราะว่าท่อหม้องใดมันหักน่ะมันแตกแล้วนะ มันก็ไปตามซ่อมให้เบิดอะนะ ก็เลยว่าปัญหามันคุยกันได้
เราผิด100 ครั้งเนี่ยคนเป็นพ่อเป็นแม่จะสักหมื่นครั้งเนี่ยเขาก็ให้อภัยเราเรากลับมาเหอะเราจะหนีไปอย่างนี้มัน ไม่เกิดผลดีกับทุกคนหรอก
ข้าวก็บ่กินแก้วก็บ่ได้กินเลยเมื่อคืนแม่ก็บ่ได้กิน
ครับ เมียเนี่ยทั้งเมียทั้งแม่แม่เนี่ยยิ่งเป็นผู้ที่ให้กำเนิดเรา แม่นี่แหละยิ่งเห็นไหมดูหน้าแม่สิ แม่ไม่ได้นอนทั้งคืนอ่ะ
แม่ เบิดคำสิเว้า เพราะว่ามัน
แล้วเมียอีกล่ะ เมียเราก็รักเรานะยิ่งเกิดเหตุการณ์แบบนี้มันยิ่งได้แสดงออกว่า
เมื่อคืนมันว่าแม่พี่ต้นจะไปอยู่จั่งใดพี่ต้นจะไปอยู่จั่งใดมันหนาว
นี่แหละเขารักเรา ครับ
แม่น่ะห่มผ้าสองผืนมันน่ะห่มผ้าผืนใหญ่น่ะพี่ต้นน่ะไปแค่นั้นน่ะแม่
ครับ ครับ
พี่ต้นจะไปอยู่หม้องใดมันน่ะแค่นี้มันจะห่วงมันนะบ่กินข้าวมันห่วงต้นน่ะนะ เอ้ยต้น
นะถ้าได้พี่เชื่อว่าต้นต้องมาดูอยู่แล้วความเคลื่อนไหวเป็นยังไง ถ้าต้นดูแล้วต้นก็ ใช้สติในการคิด
เอ้า
ถ้าออกมาบุญก็มานั่นตัวจั่งใด
แล้วก็กลับมา
มาอยู่ที่เนาะ
ก็ได้
ก็มาขึ้น
ก็อยู่มาอยู่สองคนน่ะแม่ก็ทิ้งความสบายมาอยู่เป็นหมู่ลูกไว้สักพักหนึ่งลูกเป็นครอบเป็นครัวแม่ก็สิถอยๆกลับไปพักผ่อน
มัน มีทุกอย่างขนาดนี้แล้วต้นเนี่ย เราแค่ดูแลมันให้ดีแค่นั้นแหละทำให้พ่อแม่สบายใจแค่นั้น คือมันปัญหามันเกิดแล้วพอมันเกิดแล้วเนี่ยมันไม่ใช่การหนีแต่การกลับมาแก้ไข จะอีกสักหมื่นครั้งแสนครั้งเนี่ยคนเป็นพ่อเป็นแม่เขาก็ให้อภัยเหมือนเดิมแหละเชื่อพี่เหอะ กลับมาเหอะ อย่าให้ พ่อแม่ลำบากใจมากกว่านี้เลย
ลำบากพ่อก็นอนบ่ค่อยจะหลับแล้วเบาหวานด้วยนะพ่อห่วงนะพ่อพูดขวานผ่าซากก็จริงแต่พ่อก็ห่วง
ครับ ถ้าไม่คิดถึง
ห่วงมากๆ
อะไรก็ต้องคิดถึงคนที่รักเราแหละ ถ้าตอนนี้ยังไม่สบายใจ ถ้าได้ดูคลิปสบายใจแล้วก็ติดต่อกลับมาหาใครก็ได้หาพี่ หรือจะหาแม่ก็ได้ให้รู้ว่าเราเนี่ย ยังมีชีวิตอยู่
มีชีวิตอยู่เพราะว่ามัน อยู่ไอ้คือปัญหาของมันน่ะมันคิดว่าหนักย้านมันแบบว่าคิดสั้นจั่งซี้นะเพราะ
ครับ นะตอนนี้เห็นไหมเนี่ยเราเดินหาเนี่ยเดินพูดตามลมตามแรงเหมือนผีบ้าเนี่ยคือเราคิดเราเชื่อเราคิดไปกลัวต้นไปทำไม่ดีกลัวไปคิดสั้น
เดินหา
เราเลยพากันตามหา แต่ถ้ายัง ก็ภาวนาให้ไม่เป็นเหมือนที่คิดแต่ถ้าดูอยู่ก็กลับมา เชื่อพี่กลับมาต้น พ่อแม่พร้อมจะให้อภัยแหละแล้วเราก็มานั่งคุยกัน